เมื่อมหาสมบัติล้ำค่าหายไปอย่างลึกลับ มีเพียงหนึ่งชาย
คุณเป็นนักโบราณคดีมือหนึ่งของจีน
หนึ่งสาว
ยินดีต้อนรับสู่อินเดียแจ็ค
และอีกหนึ่งหนุ่ม
ร้อยหกสิบล้านเหรียญรวยเช็ดเม็ด
ทั้งสามต้องร่วมตามมันกลับมาแพงขนาดนี้ให้มโนยังไม่กล้าเลย
เสี่ยวกวงลงมาช่วยหน่อยดิ
ลงไปให้มันง่ำเหรอ เขาก็เหมือนคุณนั่นแหละเป็นนักโบราณคดี
ส่วนผมเป็นนักล่าสมบัติ
นายปล้นสุสานไม่ใช่นักล่าสมบัติหรอกนะ
รอบิ๊กเตียด้วย
นี่เป็นโอกาสเดียวที่จะพิสูจน์ได้ว่าพ่อเธอสละชีวิตให้กับอะไรที่เกินกว่าเป็นแค่ตำนาน มันเป็นของฉัน เงินร้อยหกสิบล้านเหรียญของฉัน
มาเร็ว
ใครว่าหน้ามีขนเงยไม่ต้องคูเดี๋ยวไปส่งเขาดิ ผลงานโดยสแตนลีย์ตงจากวิ่งสู้ฟัดสามสี่และใหญ่ฟัดโลกเย้ยไอ้ลูกช่างจิ้มจิ้มจัง
เสียงกวางเราเข้า
Jackie Chan กลับมาฟัดแบบฟอร์มเดิม บังขอยืมไม้ค้ำหน่อยนะ
เอาไม้ค้ำไปถ้าบังไม่ร่วงบังก็ศักดิ์สิทธิ์แล้ว
เออตามสบายเลย
สมบัติมหาศาลมันมีพลังที่จะเปลี่ยนพวกนายทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพิ่งเคยเห็นสิงโตตกใจ
Jackie Chan โยคะสู้ฟัดโหนี่ก็เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยสิงโตเมารถอ้วกแตก ลุงแจ็ค คุณก็มาอีกตัว ยี่สิบหก มกราคมนี้รับตรุษจีน